กุ้ง กุ้งก็เออบ่แม่นปู เต้นนะแม่ เต้นนะแม่วันนี้สปาเกตตีน่ะ มันเพียงในมือเพียงในมือน่ะ โอ้จือหนาไปเด้อพี่น้องเด้อจือหนาไปเด้อ เอาออกในมือนะบังคนรอเบิดเบิ่งเอาออกมือนี่ สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะข้อยก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะการตักอาหารกินแต่ละมื้อเนาะของบ่เบียดเราไปตักมาแล้วเนาะหมักหมูเนาะพี่น้อง อ๋อกินอาหารเจ้าอีกไก เอาทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะการตักกินอาหารของเฮาเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปบ่ไหนทุกคนฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อกดซับนำเด้อข้างล่างเฮาบ่าวอ้อยเนาะ โอ้เพิ่นเสือม่วนน่ะเพิ่นเสือเนาะ
เขากล้องเฮ้ยบ่
โอ้จะเสือไว้ได้กว่าจะเสือน่ะ
เฮ้ยอะไรอย่างอีอี
ไปเลยพี่น้องเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งตักอาหารเนาะขอกสิตักกัน
โอ้ยยิ้มแม่มา
เออพี่อ้อยยิ้ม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 เขาก็ยิ้ม
บ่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 
<laughs> บ่บ่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งก่อน เนาะตอนนี้เราสิรีวิวเลยเนาะ โอ้พี่พันธุ์ขึ้นมารอแต่ยางไกลกล่องให้เนาะ นี่อาหารจะเป็นหมกมุ่งแต่เนาะเขาจะเก็บเรียบร้อยเนาะ ทั้งนี้ผู้สาวเก็บไอศครีมเนี่ยเก็บเบิดบ่บ่จงไว้กินน้ำบ่ ไปเซยยางไปเซยไปอาหลานเลยนะ ถามเนี่ยจงไว้เอามาเพียงถ้วยน่ะ มาตักใส่พี่น่ะ
ยักษ์ไม่ถือไว้
ให้ถือไว้ ยาสะ
แล้วก็ข่าวแล้วข่าว
กุ้งกุ้งก็เออบ่แม่นปู
เลยอ่ะตากล้อง
กระปูกระปูมันม่วนม่วน เอาไหมไหมไหม กระปู เออปูปูใหญ่แห่งลี
ปูกับปูโอ้ยปูจะมาเรื่อย
เนาะอาหารเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาตักก่อนมานี่มาได้กับสิหาตักคือกันก่อน บอมอดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเบิ่งอาจารย์เฮาก็ตักแล้วบัดนี้ บ่นายก็อยากกินข้าวคือกันเนาะสั่นเบิดละเดือนนี้นะ ตักเด้อพี่น้องเด้อตักเด้อ สี่สิบกว่าคนเนาะ ตักให้พี่หน่อย นี่ thank you เอาอีกเอาอีก thank you พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยขอ เอฟ ซี สาคร
<laughs> ก็ได้ เอฟ ซี บ่ได้เนาะนี่ถ้าจานหนึ่งเนาะทุกคนตักกินกับพัดก็พอละ อาหารจะกินยังวะ น้ำหวานคือจะบ่ทันวะ น้ำมีน้ำหวานเนาะมันก็เหลือเหลือครบอยู่
มาอีกแล้วนี่สิได้เห็นกันอีกแล้วเนาะ
โย่เห็นเนาะเจ้าบ่ยิ้มให้เบิ่งเลยข้อยอยากเห็นจะยิ้ม
ไป เอฟ ซี สาคร
เอฟ ซี สาวพรก็มาพี่น้องเอ้ยตักข้าวสนั่นสะเนือนอยู่ เบิดแล้วพี่น้อง มาน่าจะได้กินแต่ข้าวผัดแล้วมื้อนี้นะ เรียกเขาไปกินข้าวอยู่ครัวแล้วบัดนี้เนาะบ่ซ้อนจะได้พี่แน่ ได้พี่แน่น่ะ
บะหมี่
มันมีนงวะ
บ่
มันมีโอ้เป็นเพียงแต่สปาเกตตี้ เต็ดนะแม่ เต็ดนะแม่บัดนี้สปาเกตตี้น่ะ
แน่นอนเรือเป็ดนะเอาไม้ด้วย
ว่าแล้วไม่เดียว
เนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ฮอนมุ่งเก็บแล้ว มาได้กำลังสิปิดหานเนาะ ให้เบิ่งการตักอาหารแต่ละมื้อก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ของพนักงานเนาะกินข้าวแต่ละมื้อก็เที่ยงคืนหมดแล้วเพื่อปิดหานนะทุกคน ทางล้างทางล้างบ่รู้จักว่าใครเป็นเพียงเนาะ จักสิเพิ่นว่าเพียงสองคนในโซเลชาวบ้านในอีแน่ เดี๋ยวเฮาสิให้ไปเบิ่งของสดเฮามื้อนั้นเนาะ ว้าวเฮ็ดเพียงเฮ็ดเพียงจบเพียงโอ้ เขาเจ้าก็สิเก็บเนาะทุกคนเนาะเก็บมันก็เป็นแผนกแผนกมันเก็บ ให้เขาเจ้าเก็บของสดเนาะ หลังจากเขาเจ้าเก็บของสดแล้วทุกคนเขาก็สิมาเช็ดคือเก่าเนาะเช็ดคือเขาเช็ดมื้อเช้าหั่นแหละ ให้เก็บซอยอยู่บ่ ฮะ ตับให้เก็บซอยอยู่บ่ โอ้บ่ให้เก็บซอยกับไปได้จ้ะ เฮ็ดให้มันเหี่ยหลายนี่เด้อ <laughs> ไปกันทุกคนหากินข้าวกันบัดเนี่ย เนาะก็จะไปหากินข้าวบ่เรียมันเพียงในมือเพียงในมือน่ะ โอ้จือหนาไปเด้อพี่น้องเด้อจือหนาไปเด้อ <laughs> ให้ซอยบ่ให้ซอยบ่ มาบ่ได้ซอยมา
แล้วมีในข้อนี้ครับ
แล้วบ่ได้ซอยบ่ได้ซอย เดี๋ยวซอยเองซอยเอง
โอ้ย
บ่ได้ซอยพี่น้องใจดีได้เนี่ย <laughs> เฮ้ยได้ขึ้นหน้าบูใส่มื้อนี้อ่ะเด็ดบ่ได้ติปบ่เลยได้ได้ เออได้ติปหลายกว่าปากบ่ติ่งนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะ เพิ่นน่ะโอ้อมยิ้มอีก <laughs> อมยิ้มเนาะ
แนวคนก็ได้อยากเงียบนะ
<laughs> ป้าบัวครับป้าบัวทำอะไร
ครับเก็บ
ป้าบัวป้าบัวตักตักให้นายด้วยไหม
ได้ครับนายจะกินอะไรบอกมาเลยครับ นายจะกินส้มตำได้
นายอยากกินไก่มันไม่มีไก่ไก่หมด
ไก่ปวดเหรอคะ
ใช่
ไก่เยอะแยะก็หากินขาหมูสิคะ
ไก่เยอะแยะหรอ มันหมดแล้วมันหมดหมดหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ทันอะไรละ ไปแล้วครับ
วันนี้หมดพรุ่งนี้กินได้นะ
ใช่ครับตอนตอนนี้เขาเก็บไปหมดแล้วครับพี่ พี่นายไม่ได้กินแล้วครับไปหมดแล้วครับ อันนี้ก็ไปหมดแล้วครับ พี่อึ่งครับพี่อึ่งทำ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 อะไรครับ
เก็บน้ำครับผม
เก็บน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนเช้าพี่อึ่งเอาใส่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่มันสามบ่ายสามมันมันมันไม่เช้านะครับ อันนี้นะครับที่อื่นก็เหมือนเดิมนะครับตอนเช้าแล้วก็ตอนตอนนี้แหละครับเออ ตอนเก็บ <laughs> พี่เวียดครับลูกค้าพี่เวียดของแล้ว ตอนนี้พี่เวียดรู้สึกยังไงครับ พี่พันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่พันธ์เนาะพี่เนาะเอาออกในมือนะ บังคนรอเบิดเบิ้งเอาออกมือนี่ <laughs> สายยาเป็นว่าได้ก่อนดีนะ
ตองถนัดแดกครับถนัดแดก แดกทุกอย่างในขวางหน้า สวัสดีพี่น้องบ้องป่ายทุกคน
แป้ง ต้องสนับแดดไหมต้องสนับ
<laughs>
นี่ไงมึง ต้องพุ่งกระแสสนับแดดไม่ต้องพุ่งกระแส
เบิ้งเบิ้งเบิ้งถ้าเบิ้งในอาหารจะกินมันเนี่ยปลาติโท
แซ่บแซ่บหมูกระทะครับหมูกระทะ
ปลาหมู ปกติเนื้อหมูมันสีนุ่มๆเด้
เนี่ยแซ่บแซ่บ
ปลา โอ้ย อาหารแล้วครับอาหารบ่อในต่างๆพี่น้อง้
โอ ยบังหน้า
ข้าวผัดจานหนึ่ง
เราพาจานเนื่องจะพร้อมเนาะ
เอาผู้บ่าวมันต้องรักษาหุ่นพี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เบิ่งไม่ไข่บ่นี่ไข่บ่แม่นเนาะ ลูกชิ้นเออลูกชิ้น
มีลูกชิ้นลูกชิ้น มีลูกชิ้น
นี่ ปลาโทษท้องห้องจอง <laughs> หิวข่าวในทางนี้ เบิ่งเบิ่ง มาพี่น้องหิวข่าวคือกันบาทนี่ มา ของเจ้าคือมีแต่แนวเสียบเนาะ ของข่อยแต่พอเสียบ
มา
โอ้ยข้าวผัดกับอันดับหนึ่งแล้ว
อืม
โอ้ยจานหนึ่งก็อิ่มเลยจานหนึ่งมันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อเหมือนเด้อ กินข้าวแรงพี่น้อง
บาสมันหมดแรงแล้วมันดึกแล้ว
กินข้าวแรงนี่เนาะ ตอนนี้บ่ายโมงก็ขึ้นเลยพี่น้องเลย เริ่มพี่มา แม่นบอก
ค่ะ
ครับ เพิ่งเลิกงานพี่น้องเพิ่งเลิกกับกลับห้องแหละ เดี๋ยวมือข้าวจะพา จะพาทุกเจ้าไปเบิ่งเนาะครับรถกอล์ฟจะไปเยี่ยมครับรถกอล์ฟก่อน
ไปเบิ่งยังอ่ะ
เบิ่งขับรถกอล์ฟเลยเว้ยเที่ยงขับรถกอล์ฟมือเนี่ย เที่ยงครับ พลาพลามันได้รถใหญ่น้ำข้าเจ้าเนาะ ซ้อมไปซ้อมหมุนพวงมาลัย <laughs> แต่ละมือหมุน หมุนฐานห้องเตา
วิธียุกเตา
ยังไงอ่ะ
นี่ไงมันต้องยกอย่างนี้
ลูกเตาเหรอ
ที่ไม่มีแตงโมเลย
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่มี
เดี๋ยว เปื้อนเลยเนี่ย
ว่า
รู้ป่ะ
เออเอเตอร์มาจ้ะ
บ่ไปกินมันอ้วนนะ
อ้วน
หากินแต่หมกไม้หมักตอกไป
ถ้าเบอร์กินทำหนักใหม่
ไอ้พันรูปรอได้ล่ะ
อืม
เมียท่านละมี
แล้วมามือหนัก
ลูกลูก
จนลงเล่ามาแล้วแล้วมามือหนัก
ลูกกับซ้ำเดียวกับฟ้องเมียละมีบ่
<laughs> ก็จะเป็นบาร์แล้วพี่พี่จีรอนนะ
รอ เราเลยต่ำกัน ว่าอยากงามอยากบ้าตีกัน
บาย